ก็จะมองยากหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่พี่เขาเตรียมมา อันนี้คือ ขวดหยอดน้ำปูนนะคะปูนก็จะเป็นปูนกินหมากนะคะ ทางบ้านป้าสุนี่จะใช้เป็นปูนแดงนะคะ และส่วนนี้เป็นน้ำดื่ม ซึ่งถักเอาไว้อย่างสวยงาม ทำมาจากอวนเก่านะคะ และนี่ อันนี้เป็นถุงสำหรับใส่หอยหลอดที่เราหามาได้นะคะ นี่ยูนิฟอร์มยูนิฟอร์ม นี่นะคะ ถุงมือต้องมีนะคะ การเจ็บมือ นี่ที่ด้ามเสียมเขาจะ save ด้วยการเอาผ้าพันไว้นะคะท่านผู้ชม ไม่ให้เจ็บมือใช่ไหมคะ เพราะเราต้องกระแทกกับพื้น อันนี้นะคะก็จะเป็นเสียม ส่วนลักษณะเสียมก็แล้วแต่ถนัดเลยค่ะท่านผู้ชม อยากจะได้สั้นได้ยาว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหมวกใบสวย เห็นไหมคะ เพราะว่าเราต้องอยู่กลางแดดค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าสุจะกลับกล้องให้ดูนะ นี่นะคะป้าสุกลับกล้องนะป้าสุก็ใส่หมวกใบสวย <laughs> นี่คือยูนิฟอร์มของพวกเราสาวๆระยอง ใช่ไหมคะพี่ <laughs> นี่ถ้ามาถึงระยองนี่เอ๊ะแยกไม่ออกเลยคนไหนสวยกว่ากัน สังเกตที่หมวก <laughs> ความสวยวัดกันที่หมวกนะคะท่านผู้ชม สาวระยอง เนี่ยพี่เขาก็ลงมาแล้วนะคะ
มาแต่เช้า
ได้มากมากน้อยมากนะคะท่านผู้ชม หลักๆคือ สนุก เอาความสนุก <laughs> นี่ขนาดแค่เอาความสนุกนะคะท่านผู้ชมแต่ขอบอกมาเต็มยศมาเต็มยศนี่เห็นไหมอุปกรณ์พร้อม นี่ปูนน้ำ นะอันนี้คือยูนิฟอร์มนะคะ เข็มขัดเราก็ไม่ใช่อะไร นี่เข็มขัดเราก็เป็นเชือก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 
นู่นน่ะยายสองคนเขาหาอยู่นู่นน่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม นี่พี่เขาก็ขึ้นมาแล้วนะคะ
ยังเด็ดใส่ป้อง
นี่ได้กันมาคนละนิดคนละหน่อย นี่นะคะ
นี่
ดูผลงานพี่เขา นี่ได้ไม่กี่ตัว จะเป็นช่วงนี้ใช่ไหมคะพี่ที่ว่าเราจะหาหอยหลอดกันได้ ใช่ไหม
ใช่
เราไม่ใช่ว่าหากันได้ทั้งปีนะคะท่านผู้ชม จะเป็นช่วงเดือนพฤษภาถึงมิถุนาใช่ไหมคะ
อืม
ประมาณนี้นะคะ
นี่ไปแค่นี้
นี่นะคะ นี่ขนาดมือโปรนะคะ
มีโปรไงหาก็
นี่ขนาดมือโปรนะ ยังยอมแพ้ วันนี้และส่วนคนนี้นะคะนี่เดี๋ยวมาดูของพี่คนนี้ นี่มากันตั้งแต่กี่โมงคะ
มาตั้งแต่7 โมง
มาตั้งแต่7 โมงเช้านะคะท่านผู้ชม แต่ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะคะอันนี้ก็เป็นผลงานพี่เขา นี่เต็มเลยเดี๋ยวเอาให้ดู นี่นะคะ นี่นะคะ พร้อมอุปกรณ์ นี่ก็ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวมี พี่เขาอยู่ที่ทะเลอีก 2-3 คนไปเราไปดูกัน ไปกันเลย ตอนนี้นะคะ กำลังจะถึงพี่เขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่เขา หยอดหอยหลอดกัน ช่วงนี้จะเป็นคลิปหอยหลอดรัวๆนะคะท่านผู้ชม ป้าสุดเจอหอย <laughs> เดินมาได้หอยตัวหนึ่ง ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม ให้ขอดูผลงานหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะผลงานพี่เขา หอยอะไร
หอยไม่รู้
เดี๋ยวขออนุญาตล้วงโอ้ โห ล้วงเดี๋ยว นี่ท่านผู้ชม นี่เห็นไหมฮะ ว้าว นี่ขนาดไม่ได้นะคะท่านผู้ชมผู้สูตรจับดูแล้วโอ้นี่เดี๋ยวอันนี้ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมก่อน อุ๊ยอันนี้หายากอันนี้หายาก
โอ้หอยขาว
นี่ หอยขาวนะคะท่านผู้ชม
หอยขาว
ซึ่งเมื่อก่อนบริเวณนี้จะมีเยอะนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ ลดน้อยลงไปเยอะนะคะเด็กรุ่นหลังๆก็จะไม่ค่อยเจอแล้วนะคะ สำหรับหน้าหาดแห่งนี้นะคะ
อืม
อันนี้นะคะ ก็เป็นนักล่าหอยหลอดของเราอีกท่านหนึ่ง เห็นไหมคะท่านผู้ชม นี่รู้สึกว่าจะเป็นหอยใช่ไหมคะ
ไม่รู้นะ ไข่
หอยแต่ดูก่อนมีเปลือก
หอยสวนค่ะ
มีปูเสฉวนอยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชม บางวันก็จะได้เยอะบางวันก็จะได้น้อยนะคะท่านผู้ชม แต่ด้วยวิถีของเราชาวบ้านเราก็จะมากันเป็นประจำนะคะ
อืม
นะคะ เห็นเจอแล้วนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะท่านผู้ชม ใช่ค่ะ นะคะท่านผู้ชม นี่ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นะคะ นิ้วประสุเลยนะ ป๊าบ พี่ก็บอกแหมเวลากล้องมานี่หอยไม่ออกเลย
ชอบดู เอ็นยูทูบก็ถ่าย ชอบ
นี่เป็น FC เก็บเห็ดนะคะ เป็น FC พี่ช่องพี่หนูนานะคะ นี่เป็น FC ช่องพี่หนูนาสวีเดนนะคะไหนๆดูหน้าหน่อย ฝากอะไรถึงพี่หนูนาสวีเดนบ้างไหมคะ
ก็ ดูเขาอยู่ประจำ
นี่ FC ตัวจริงเลยนะคะ
ชอบกินไงเนี่ย กินอะไรส้มตำ ชอบมาก
<laughs> มาเจอ FC พี่หนูนา นี่นะคะ
เก็บเห็ด
คุณพี่หาหอยหลอด
หายาก
แต่ไลฟ์สไตล์คือชอบดู ช่องพี่หนูนา สวีเดนเก็บเห็ดนะคะ นี่นะคะ เดินมาเจออีกแล้วนะคะ นะคะ นี่
ทำช่องยูทูบเงินดีไหม
มาแล้วนะคะ
เห็นก็ทำ
พูดออกอากาศไม่ได้ครับพี่
คน
เดี๋ยวตรงนี้หนูจะไปตัดเสียงออก
และนี่นะคะป้าสุก็เจอพี่นักล่าเพียงทรายนะคะป้าสุก็ได้ถามพี่เขา ว่าเอาไปทำอะไรทานได้ เพราะว่ามี FC สงสัยหลายท่านนะคะ ก็จะทานสดได้ ผัดกะเพราได้ ลาบได้ ลวกจิ้มน้ำพริกละกำได้นะคะทำได้หลายเมนู นี่นะคะ เป็นตัวเพียงทราย แล้วเดี๋ยวป้าสุจะพาไปดูพี่ๆเขานะคะ ว่าเวลาน้ำลงเขาพากันมาหาของทะเล ได้อะไรกันบ้าง
นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวป้าสุจะพามาดูพี่เขาได้อะไรบ้างคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะ พี่ก็ได้หอยหลอดนะคะท่านผู้ชม ได้เยอะ
ปูนออกเยอะ ปูนมันเข้าเยอะ มันก็ไม่ค่อยจะออกนะ
มาแล้วนะคะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ นี่ เห็นไหมคะ ว้าว นี่ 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 โอ้โห ป๊าบ ใส่ไว้ นี่นะคะ ป้าสุเคยมาทำคลิปหอยหลอดไปหลายคลิปแล้วนะคะ แต่อันนั้นจะเป็นคุณลุงนะคะ วันนี้มาตามคุณพี่ผู้หญิงบ้าง <laughs> ก็จะอาศัยความชำนาญนะคะ เหมือนเดิม มองไปเรื่อยนะคะท่านผู้ชม
เริ่มเปิดปาก
ถ้าอากาศร้อน หอยก็จะเริ่มเปิดปากนะคะท่านผู้ชม คือการหาหอยหลอดนี่มีได้หลายวิธีนะคะ ทั้งแทงให้เขาตกใจเปิดปาก แล้วก็ทั้งหาบนบก หรือหาบนดอน สันดอนทรายนะคะท่านผู้ชม ถ้าแดดร้อนๆเขาก็จะเปิดปาก คนที่หาบนสันดอนทรายเขาก็จะสังเกตได้นะคะ ว่ามีหอยหลอด ก็เหมือนอย่างที่ป้าสุทำคลิปให้ท่านผู้ชมไปแล้วหลายคลิปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าสุจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าสุจะซูมให้ดูนะ จะเป็นสันดอนทรายนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีสันดอนทรายเป็นระยะระยะนะ บริเวณนี้แหละค่ะ ที่พวกชาวบ้านก็จะมาหาเพียงทราย หาหอยทะเล หาหอยกระปุก หาหอยขาว มาหาหอยหลอด หาของทะเลกันบริเวณนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าสุด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวลาไปกับพี่เขา บ๊ายบายค่ะพี่ บ๊ายบาย เย้ ขอบคุณมากค่ะ